ขึ้นสไลด์ไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ แล้ววันนี้เรามาเจอกับตัวตามสภาพนะคะ 6810 เราเคยเห็นกันไหมเอ่ย จะมีคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ เล็กๆ น้อยๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือตอน Facebook ก็ตามนะคะ คันนี้นะคะเป็นตามสภาพที่เขาแอบแรงเลยนะคะ อยู่ 90 แรงม้าเขาเป็นปั๊ม HID โตนะคะ หัวฉีดเตี้ยและมีเทอร์โบซึ่งอยู่ด้านใน ต้องขออนุญาตรอบนี้เราไม่ได้เปิดนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้ามีสั่งเพิ่มเติมก็คือที่เราเห็นชุดใบมีดด้านหน้านะคะ อันนี้คือ 7 ฟุต และมีการเปลี่ยนตีเรียกว่าตีแรกกระทะหน้าหลังไป แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือเวทนะคะ ข้างละ 2 ก้อน มาดูก่อนว่าไอ้6810อะที่ 90 แรงม้า เกียร์นิยมนะคะ rare item เช่นเดียวกันนะคะ เกียร์กลางที่เป็นเพลาเดียวนะคะ เขาเดินไฟพร้อมนะคะ แบตเตอรี่พร้อมนะคะ อาจจะเป็นสีเดิมๆลูกค้าไม่ได้เพิ่มเติมไป ซึ่งคันนี้ก็จะมีรองระบบตาม ถ้าเราจำได้เราไม่รู้ว่าเห็นกันหรือยัง คลิปที่ว่าตามสภาพเราเก็บแบบไหนนะคะ แต่ละคันจะไม่เหมือนกัน คันนี้เดี๋ยวเราจะมีโชว์เล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะคะ ว่าเก็บสภาพเขาให้ทำอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวตามนะจ๊ะ เบื้องต้นนะคะของรถตามสภาพนะคะ เราต้องเก็บงานรั่วซึมให้ลูกค้านะคะ ต้องมีการลองรถนะคะ ไม่ว่าเป็นพวงมาลัยเบาหางยกได้ปกตินะคะ ขั้นตอนอันนี้นะคะ 6810 อย่างที่ไฮดรอลิกก็ต้องมาลองนะคะ ว่าหางมีเต้นไหมเราจะต้องเปิดฝาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะต้องส่งคลิปพวกนี้นะคะ ให้ลูกค้าดูเช่นกัน ถ้ามีการทำอะไรเพิ่มเติม แต่เรารู้แล้วนะคะว่าคันนี้เดี๋ยวตามต่อนะคะว่าเขามีตัวรั่วอะไร ตรงนี้นะคะ บอกเลยว่ามีซีลเขาเรียกซีลสะโพกนะคะ ซีลล้อหลังเนี่ยรั่ว เดี๋ยวเราจะทำการตีปอกให้ด้วยนะคะ ซึ่งคลิปนี้อย่างที่เห็นเวลารื้อออกมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่รื้อมาแล้วเปลี่ยนซีลนะคะ เขาเอาไปล้างด้วยนะคะอุ้ยเผาสวยเวอร์ นะดูได้นะคะว่าเนี่ยเก่านอกแดงแปรนรื้อออกมาล้างให้ก่อนด้วยนะคะ แล้วถึงจะเปลี่ยนซีลตีเปลี่ยนซีลให้นะคะ เขาเรียกว่าทำบาร์ซีลคือเก็บงานให้อีกที อย่างที่เห็นถ้าเป็นเช็ค 100% จะเรียงทุกน็อตนี้จะเป็นน็อตบางส่วนนะคะ ของสะโพกทั้งสองข้างที่ทำให้ลูกค้าออกไปนะคะ ก่อนที่จะมารอแบบนั้นเรามีเขาเรียกว่ากระบวนการในขั้นตอนในการเก็บงานแล้วนะคะเนี่ยมีการลองรถอีกทีด้วยนะคะ ว่าที่ไตเอ็มไปทำไปแล้วเนี่ยถอยหลังโอเคเดินหน้าโอเคแล้วหรือยังนะคะ เพราะลูกค้ามีสั่งตัวกระทะตีแรกกระทะใหม่เข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเพิ่มเติมที่ตัดต่อพวงมาลัยด้วยนะคะ ให้มันสั้นลงเนื่องจากว่าของเดิมที่มาตามสภาพนอกคือพวงมาลัยยกสูงมาค่ะ อันนี้เขามีเพิ่มเวนะคะ ก็คือนี่ลองกันอีกทีเพื่อที่จะเตรียมส่งมอบนะคะ เมื่อประกอบออกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอมีสั่งชุดใบมีดแน่นอนเราก็ต้องประกอบชุดใบมีดให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มาลองว่าที่ชุดใบมีดมามันพอดีกับตัวรถแล้วหรือยังอย่างนี้ค่ะ และก็ต้องลองรถนะคะ พร้อมกับลูกค้าอีกครั้งนึงค่ะ ก่อนที่จะส่งมอบ และก่อนจะส่งมอบเราต้องพาน้องไปอาบน้ำอีกเหมือนเดิมนะคะ แม้ว่าจะเป็นตามสภาพแต่เราก็ใส่ใจทุกรายละเอียด ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ หล่อเฟี้ยวและไอเทม 6810 ค่ะ ต่อเสื้อลายเหมือนกันนะคะเหมือน 10 ทั่วไปต้องบอกงี้นะคะ 10 อาจจะมีทั้งเสื้อลายและเสื้อเรียบนะคะเสื้อเรียบเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นแบบไหนไปดูแป๊บนึงเสื้อเรียบด้านนี้ค่ะ อ่ะเสื้อเรียบก็คือจะเป็นแบบนี้ แต่ตัวนี้เป็นปั๊มแบนนะคะเสื้อเรียบก็คือจะไม่เป็นลายตารางอย่างที่เห็นคันนู้นนะคะ โอเค เรามาชมเล็กๆน้อยๆนะคะก่อนส่งมอบนะคะว่าคันนี้เขากำลังจะไปนครสวรรค์นะคะต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะไถมาเงินเข้าไถออกก็กอบโกยเงินเข้าบ้านนะคะเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ นี่นะคะขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ เรามักจะไม่ทัน ขึ้นสไลด์ไปเลยนะคะ ก่อนออกค่ะเราก็จะมีรองระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นไฮดรอลิกนะคะหรือว่าชุดใบมีดนะคะ เก็บงานเก็บหางนะคะเรียบร้อย ตั้งตรงส่งมอบจากสุพรรณสู่นครสวรรค์นะคะต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาติดตามแล้วก็ส่งมอบรถคันนี้ไปให้นะคะ ยังไงก็ถ้ายังไม่ได้ฝากกดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปจากช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะและก็ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะและ IG นะคะเงาเงาเบื่อแวะเข้าไปทักทายกันได้นะคะช่องทางที่เราจะอัปเดตไวสุดนะคะจะเป็น Facebook Fanpage เรานะคะนั่นก็คือขายรถไถขีช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะแล้วก็จะมีเพจอะไรนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งใต้คำอธิบายข้างล่างนะคะว่าเป็นลิงก์ไหนนะคะต้องขออภัยอาจจะมีการติดขัดนิดนึงแต่อันนี้คือเป็นวิดีโอเขาเรียกว่า สดเลยนะคะไม่มีสคริปต์นะคะแต่มาจากใจจากพวกเราทีมงานช.ด่านช้างกรุ๊ปทุกคนนะคะยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ6810คันนี้90แรงม้าเพลาเดียวก็เฟี้ยวได้ตัวจริงที่นี่ที่เดียวช.ด่านช้างกรุ๊ปค่ะ